เจอปัญหาเยอะหรือเปล่านะครับในการสร้างบ้านในการสร้างบ้านขายนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะ ก็เหมือนทุกคลิปที่คุยไปก็เหมือนทุกอย่างจะง่ายแสนง่ายเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะครับ จริงๆแล้วก็ เยอะเยอะเลยครับปัญหานะครับ แต่แค่แรกๆนะครับ แรกๆจริงๆนะครับ อย่างหลังแรกนะหลังแรกเฟสแรกนะโหปัญหาอย่างเยอะ เพราะว่า เรามือใหม่นะครับ เรา มือใหม่ด้วยเราเพิ่งเริ่มทำเราไม่รู้อะไรต่างๆ นานา เราไม่ได้ช่างที่ดีอะไรเงี้ยครั้งแรกอะนะครับ คือเวลาเราหาช่างครั้งแรกเราจะเอาถูกๆถูกๆเงี้ยเราก็จะเจอช่างไม่ดี ช่างไม่โอเค งานไม่โอเคอะไรเงี้ย ก็ปัญหาทุกทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ ขออนุญาตต่างๆ ช่างผู้รับเหมาเบิกเงินไม่ทำอะไรเงี้ยนะครับ ก็ พวกเนี้ยเจอแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเรียนคอร์สเรียนกี่คอร์สก็แล้วแต่ยังไงก็เจอนะครับ แต่ถ้าเราเรียนศึกษาหาความรู้ก่อนเนี่ยก่อนทำ เริ่มทำไปนิดนึงผมก็เริ่มหาคอร์สเรียนเนี่ยก็ช่วย ช่วยเรื่องอะไรได้เยอะมากเลยนะ ถ้าผมไม่เรียนคอร์สเนี่ย คิดว่าน่าจะโดนโกงโดนอะไรเยอะเลยนะครับ ที่เรียนคอร์สไปแล้วก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยผู้รับเหมาไม่ไม่ให้ advance นะเอออะไรเงี้ย <laughs> ทั้งให้ทำงานก่อนนะ ถึงจะให้เงินอย่าไปให้เงินก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ปัญหาเยอะครับ แล้วก็เรื่องการขายการโอนการอะไรเงี้ยทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเรารู้เราได้โอนหลังแรกนะ เราจะเริ่มรู้แหละ รอบหน้าเราก็จะรู้แหละ แต่ถึงตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ แต่ว่าน้อยลง แต่ว่าก็มันมีมีทุกอย่างครับ ก่อสร้างก็มีแต่ว่านิดหน่อยอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าเราชินกับมันแล้วนะครับ มีปัญหาก็แก้ไปแก้ไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับ มีปัญหาแน่นอนไม่ไม่สวยหรูนะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ปัญหาใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ปัญหาที่เจอทุกวันอะตอนนี้ก็เจอเล็กๆน้อยๆอย่างงู้นอย่างนี้ บางทีรถส่งของเข้าไม่ได้แฉะเชอะอะไรเงี้ย ก็มีปัญหาตลอดนะครับ ก็คอยแก้ๆไปเล็กๆน้อยๆเพราะปัญหาใหญ่ก็ปวดหัวหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอแน่นอนไม่ว่า จะยังไงก็เจอ <laughs> เจอปัญหาแน่นอนไม่ต้องกลัว โอเค ประมาณนี้ครับครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่นห้าแล้วนะนะครับ เรียนวันที่สี่ถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับ เดือนหน้านะครับ ก็สอนทุกเทคนิคนะครับ บอกทุกเทคนิคนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสร้างบ้านขายนะครับ แนะนำคอร์สนี้เลยครับ เป็นคอร์สสอนสดนะครับ สอนสด ห้า วันนะ วันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ สอนสดเรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์สอนในกลุ่มปิดนะครับ ไลฟ์สดสอนทุกวันนะครับ วันที่สี่ถึงวันที่แปดนะครับ ห้า วันเต็มนะ ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย นะครับ บอกทุกเทคนิคนะครับ ใครไม่มีทุนนะครับ ก็เริ่มได้นะครับ บอกเทคนิคนะครับ วิธีจับเสือมือเปล่าทำยังไง มีทุนก็โอเคครับ เริ่มง่ายหน่อยนะครับ วิเคราะห์ตลาด สำรวจตลาด วิธีการก่อสร้างต่างๆนะครับ ก็สอนทุกเทคนิคทุกขั้นตอนนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ โทรมาถามได้โดยตรงเลยนะครับ ผมเป็นคนคุยเองนะครับ โทรมาปรึกษา โทรมาถามได้นะครับ เป็นที่ปรึกษากันตลอดชีวิตนะครับ ใครสนใจเรียนรีบทัก Line มาเลยครับ